เปิดเบื้องหลังตำนานรักหวานเศร้าลูกทุ่งดังกับดาราสาวดาวยั่ว เรื่องเล่าบนทางสายเพลงวันนี้ขอพามิตรรักแฟนเพลงย้อนอดีตไปสัมผัสตำนานรักสะท้านวงการลูกทุ่งระหว่างหนุ่มนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกับดาราสาวดาวยั่วในตำนานที่ถือเป็นเกร็ดเป็นสีสันที่เคยเกิดขึ้นจริงจะเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของนักเพลงก็ว่าได้นิตยสารอนุทินคู่ชีวิตดารานักร้องฉบับที่สามสิบเจ็ดเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยยี่สิบได้ลงรายละเอียดเรื่องนี้มีใจความโดยสรุปดังต่อไปนี้รักต่างวัยเหมยฟ้าก้องเพชรแก่นนครฝ่ายหนึ่งอายุเพียงยี่สิบหกปีอีกฝ่ายหนึ่งอายุสามสิบสองขวบทั้งคู่ร่วมเรียงเคียงหมอนกันด้วยความสุขสดชื่นในทุกวันนี้โดยความรักของทั้งสองอุบัติขึ้นในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงคืนวันลอยกระทงพอดีกระทงของชายผู้มีอายุเพียงยี่สิบหกปีกับหญิงสาวผู้มีอายุสามสิบสองปีบรรจงปล่อยในสระเดียวกันแต่คนละมุมแต่คล้ายพรหมลิขิตที่สองกระทงถูกคลื่นหนุนมาให้ประกบเคียงคู่กันอยู่แล้วก็ลอยคู่กันไปท่ามกลางสายตาของผู้พบเห็นกระทงหนึ่งเป็นของหนุ่มลูกทุ่งผู้มีวัยเพียงยี่สิบหกปีก้องเพชรแก่นนครกับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นดาวยั่วหนังไทยรุ่นเก่าผู้มีวัยสามสิบสองปีคือเหมยฟ้ากระทงทั้งสองจะลอยคู่กันไปถึงไหนไม่มีใครทราบได้แต่บุคคลทั้งสองที่เข้ามารู้จักพูดคุยกันนั้นบังเกิดความรักเกิดขึ้นอย่างเต็มอกแล้วเป็นการพบกันอย่างง่ายๆเข้าใจในรักอย่างง่ายแล้วทั้งคู่ก็ตกลงร่วมหัวจมท้ายกันชีวิตของทั้งสองดำเนินไปตามบทบาทของแต่ละคนฝ่ายชายเป็นนักร้องลูกทุ่งหนุ่มรูปงามเสียงไพเราะที่มีผลงานเพลงโด่งดังหลายเพลงเช่นหอมกลิ่นดอกคำใต้ภูพานสะอื้นปัจจุบันนี้ก้องเพชรแก่นนครมีหน้าที่ควบคุมวงดนตรีประจวบสิบเก้าตระเวนไปทั่วทุกภาคส่วนฝ่ายหญิงแฟนภาพยนตร์ไทยรู้จักเธอดีในนามดาวยั่วเธอคือเหมยฟ้าซึ่งมีชื่อจริงว่าอรวรรณแสงทองสุขเป็นลูกจีนโดยกำเนิดผ่านชีวิตการต่อสู้จากดารางิ้วขึ้นมาเป็นฟลอร์โชว์แล้วก็ก้าวออกมาสู่โลกภาพยนตร์ในฐานะดาวยั่วความรักเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเพราะทั้งสองฝ่ายอ้างว้างและเดียวดายมาตลอดเวลาฝ่ายหญิงภายหลังจากที่สามีเก่าเสียชีวิตทิ้งบุตรน้อยไว้ให้ดูต่างหน้าเธอก็อดออมถนอมเลี้ยงมาด้วยดีจนเติบใหญ่ฝ่ายชายหนุ่มนั้นด้านความใคร่กับสาวอื่นก็อาจจะมีบ้างในฐานะลูกผู้ชายแต่ความรักอาจจะยังไม่มีจนกระทั่งทั้งคู่ได้มาพบกันเราคาดว่านี่เป็นความรักครั้งแรกของชายหนุ่มและเป็นรักครั้งที่หกของฝ่ายหญิงที่จะจีรังยั่งยืนกันตลอดไปก้องเพชรแก่นนครมีชื่อจริงว่าสมควรวงกองเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่ตำบลพระยืนกิ่งอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นโดยเป็นบุตรของคุณพ่อสุพีกับคุณแม่น้อยซึ่งเป็นชาวนาเลี้ยงดูเขาขึ้นมาด้วยความยากลำบากสมควรวงกองเป็นบุตรคนที่ห้าในจำนวนพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนด้วยฐานะครอบครัวที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ทำให้สมควรมีการศึกษาเพียงแค่ป เจ็ด เท่านั้นก็ออกมาทำงานหาเงินเลี้ยงตัวและครอบครัวโดยเขาก้าวขึ้นสู่เวทีผ้าใบ ชกมวย ต่อมาได้ไปสมัครเป็นนักร้องอยู่กับสุทินเทสารักษ์และก็ย้ายไปอยู่กับวงดนตรีของครูพีระตรีบุภาจนกระทั่งได้มาใช้ชื่อก้องเพชรกันนครที่วงดนตรีสีไพรใจพระเพลงที่อัดและสร้างชื่อให้เขาก็มีเพลงหอมกลิ่นดอกคำใต้
หอมเอ่ยหอมดอก คำใต้
ภูพานสะอื้น
ภูพานสูงตระหง่านเอื้อมฟ้า
ช้ำแล้วหรือ
ใจนางเหมือนทางเกวียนชอบหมุนเวียนวันละหมื่นหน
หนองคายระทมเชียงใหม่ในฝันหนุ่มข้าวเหนียวเป็นต้นส่วนเหมยฟ้านั้นบิดากับมารดาเป็นคนจีนเธอมีชื่อจริงว่าอรวรรณแสงทองสุขบิดาชื่อนายอิ่วตีมารดาชื่อนางหงมีพี่น้องทั้งหมดห้าคนเธอเป็นคนสุดท้องเธอเกิดมาพร้อมกับหน้าตาที่สวยรูปร่างงามพออายุเข้าสู่วัยกำดัดก็ถูกฝึกหัดให้แสดงงิ้วจนเรียกได้ว่าเป็นดารางิ้วอันดับหนึ่งในขณะนั้นเพราะความสวยความอวบอัดของเธอจากอาชีพงิ้วเหมยฟ้าก้าวขึ้นมาเป็นฟลอร์โชว์อวดรูปโฉมแก่นักเลงราตรีไปทั่วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำความสาวสะพรั่งและเรือนร่างที่เป็นเสน่ห์ทำให้เธอถูกชักชวนเข้าแสดงภาพยนตร์เป็นดาวยั่วในเรื่องแรกคือแสงโสมจากนั้นชื่อของเหมยฟ้าในฐานะดาวยั่วหนังไทยก็กระหึ่มในวงการบันเทิงเธอจึงยึดอาชีพดาวยั่วมาจนถึงทุกวันนี้ด้านชีวิตรักเธอเคยผ่านการมีความรักมาแล้วห้าครั้งและเธอให้คำมั่นสัญญาว่าคนที่หกนี้จะเป็นคนสุดท้ายค่ะนี่คือข้อมูลและการให้สัมภาษณ์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปความรักของทั้งสองก็มีอันต้องลาร้างต่างคนต่างไปก้องเพชรแก่นนครเคยเผยถึงเรื่องนี้ในช่วงชีวิตที่เขาตกต่ำลำบากว่าช่วงที่ชื่อเสียงของเขากำลังหอมฟุ้งรุ่งโรจน์ได้ร้องเพลงประจำอยู่ที่ห้องอาหารย่านถนนวิภาวดีรังสิตและก็เป็นธรรมดาของคนดังที่จะมีแม่ยกแม่ม่ายสาวใหญ่ต่างๆมาจับจ้องเมียงมองบางคนยอมทุ่มเทเอาใจทุกอย่างจนเกิดเป็นการแข่งแย่งหัวใจของนักร้องหนุ่มชื่อก้องแต่เขาก็ได้ปักธงหัวใจไว้ที่เหมยฟ้าดาราสาวดาวยั่วหรือเซ็กบอมชื่อดังแห่งยุคว่ากันว่าสมัยนั้นเหมยฟ้าคือยอดดาวยั่วที่กล้าทุ่มเทในการแสดงมากที่สุดสำหรับเหมยฟ้านั้นเธอมีบุตรสาวที่เกิดจากสามีเก่าคนหนึ่งซึ่งในเวลาต่อมาบุตรสาวคนนี้ก็ได้กลายเป็นนางเอกภาพยนตร์ไทยชื่อดังด้วยนั่นก็คือธิดาธีรรัตน์ซึ่งมีดีกรีเป็นนางเอกตุ๊กตาทองนำแสดงฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมสองปีซ้อนคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากเรื่องดิฉันไม่ใช่โสเภณีและหัวใจใส่เกือกย้อนกลับไปเวลานั้นก้องเพชรกับเหมยฟ้าได้พบเจอและตกหลุมรักกันจนได้ตกร่องปล่องชิ้นใช้ชีวิตร่วมกันฉันสามีภรรยาโดยก้องเพชรย้ายไปอยู่กับดาราสาวในรังรักย่านบางกะปิและตั้งเป้าหมายร่วมกันว่าทั้งคู่จะไม่พรากจากกันด้วยเคมีที่ลงตัวรสนิยมที่ตรงกันความรักของทั้งสองจึงเบ่งบานหอมหวานสดชื่นราบรื่นอยู่ถึงสี่ปีเต็มๆแต่แล้วก็เหมือนฟ้าแกล้งชีวิตคู่ของเขาเกิดรวนส่วนเซ เกิดปัญหาความไม่เข้าใจกันขึ้นโดยมีความหึงหวงเป็นชนวนหลักให้เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ในที่สุดความรักของทั้งสองก็แตกสลายลงอย่างยับเยินในนิตยสารอนุทินคู่ชีวิตดารานักร้องได้บรรยายชีวิตช่วงนี้ของเขาว่าในที่สุดความรักของทั้งสองก็แตกสลายลงอย่างยับเยินเขาหนีออกจากรังรักอันดื่มด่ำหวังจะไปรักษาแผลหัวใจที่ใดที่หนึ่งแต่เขาเองก็ไม่อาจที่จะทำได้เพราะมีแต่ความห่วงความหวงจนไม่มีอันจะทำงานจึงต้องเดินสมสารกลับเข้าไปซุกอกเหมยฟ้าอีกครั้งหนึ่งเขาสารภาพถึงความรักที่เขามีต่อเหมยฟ้าคนสวยอย่างหมดเปลือกเราจะไม่ยอมพลัดพรากจากกันอีกนั่นเป็นคำพูดของเขาในครั้งนั้นความรักที่กำลังจะกลายเป็นความหลังก็กลับฟื้นคืนมาอีกครั้งมันเป็นการกลับมาด้วยรักอย่างฝังจิตและจริงใจหวังจะปลูกต้นรักบนความดื่มด่ำไปจนชั่วชีวิตแต่เหมือนพระเจ้าไม่ยอมเข้าข้างชีวิตของทั้งสองจึงหักเหและจำพรากอีกครั้งสาเหตุก็มาจากความหึงหวงเช่นเคยแต่คราวนี้มันเป็นความร้าวฉานอย่างรุนแรงทั้งๆที่หัวใจของเขายังสลักแน่นอยู่กับเหมยฟ้าดาวยั่วคนสวยอย่างลึกซึ้งเมื่อทุกอย่างพังพินาศลงไปก้องเพชรก็หันชีวิตเข้าสู่ขวดเหล้าเพราะเขาหลงผิดคิดว่าไม่มีอะไรที่จะดีและซื่อสัตย์ไปกว่าเหล้าอีกแล้วเขากลายเป็นนักร้องขี้เมางานไม่เอาเอาแต่ขวดแม่โขงเป็นเพื่อนใจต่อมานายห้างประจวบจำปาทองได้รับเขาไปอยู่ด้วยเพราะช่วงนั้นนายห้างประจวบได้ตั้งวงดนตรีขึ้นมาเพื่อโฆษณาสินค้าของตัวเองและก็หวังว่าจะช่วยชุบชีวิตของเขาให้ดีขึ้นโดยนายห้างประจวบได้ชวนเขาไปเดินสายและให้เป็นผู้จัดการวงในด้านงานเพลงของก้องเพชรแก่นนครช่วงที่มาอยู่กับนายห้างประจวบเขาได้เปลี่ยนชื่อนักร้องเป็นสมยศสกุลไทยโดยได้ร้องเพลงชุดนิราศรักเวียดนามผลงานการแต่งของครูสมบัติบุญสิริแต่งานเพลงชุดนี้พอเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงเท่านั้นไม่ถึงกับดังอย่างไรก็ตามชีวิตช่วงนี้ของนักร้องจากที่ราบสูงก็ไม่ค่อยกระเตื้องขึ้นมากนักเพราะเขายังไม่สามารถตัดใจจากสุราและนารีที่ชื่อเหมยฟ้าซึ่งเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งได้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ชื่อเสียงและสภาพร่างกายของเขาเริ่มร่วงโรยเขาจึงเปลี่ยนกลับมาใช้ชื่อก้องเพชรแก่นนครอีกครั้งหนึ่งและครูรบบุรีรัตน์ได้แต่งเพลงข้าคือคนไทยให้เขาร้องปรากฏว่าเพลงนี้ได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากการจัดของสถานีวิทยุเสียงสามยอดแม้เพลงจะได้รับรางวัลแต่ชีวิตของก้องเพชรก็ยังลุ่มลุ่มดอนดอนต่อมาเขาเห็นว่าชีวิตจะล่มจมหนักขึ้นเขาจึงหันเข้าสู่ผ้าเหลืองตัดสินใจบวชเพื่อระงับกิเลสทั้งหลายที่ฟุ้งขุ่นอยู่ในหัวใจแรกๆตอนที่บวชเขาคิดว่าจะไม่สึกอีกแต่พอคิดอีกทีตัวเองก็ยังเป็นหนุ่มควรจะสึกออกไปสู้กับโลกอีกสักตั้งหนึ่งเขาจึงสึกออกมาจากนั้นก็ออกมาหาร้องเพลงตามห้องอาหารเมื่อสึกออกมาแล้วชีวิตของเขาช่วงนั้นเหมือนว่าทุกอย่างที่เคยมีเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเหลือให้เห็นอีกแล้วนอกจากเมียใหม่ที่เพิ่งแต่งงานกันและเพิ่งจะมีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุได้ประมาณหนึ่งขวบภรรยาคนใหม่ของเขาก็คือสาวโรงงานย่านเมืองปทุมบัดนี้มีคนเรียกเขาว่านักร้องตกกระป๋องซึ่งเขาก็ไม่เถียงให้เมื่อยปากและเจ็บใจชื่อเสียงที่โรยรารายได้ที่จำกัดทำให้เขาตัดสินใจหอบหิ้วลูกเมียมาเช่าบ้านอยู่ในสลัมน้ำครำเหม็นคลุ้งไม่ต่างจากชาวสลัมผู้ยากไร้
ในถิ่นสลัมน้ำคลำโชยกลิ่น เป็นถิ่นพำนัก สาวน้อยน่ารักเนื้อนวลช่างชวนเชยชม
แต่เขาก็ยังหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องกลับมารุ่งอีกครั้งผู้สื่อข่าวถามว่าได้เจอกับอดีตคนรักอย่างเหมยฟ้าบ้างไหมคำตอบที่ลอยมาจากปากของอดีตนักร้องดังซึ่งบัดนี้อาศัยอยู่ในดงสลัมคือก็มีเจอกันหลายครั้งเหมือนกันแหละพี่แต่เราก็ทักกันเหมือนญาติสนิทคนหนึ่งเท่านั้นไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้นหรอกครับเธอเจอผมทีไรก็จะคล้องพวงมาลัยให้ผมทุกครั้งพร้อมกับเงินติดไปด้วยเป็นการตกรางวัลเหมยเคยถามถึงความเป็นอยู่ของผมเหมือนกันผมเองก็บอกไปตามความเป็นจริงทุกอย่างทว่าเธอก็ไม่อาจที่จะช่วยผมได้เกินไปกว่าการตกรางวัลผมเองก็ยอมรับว่าผมยังรักเธออยู่ครับแล้วเรื่องอย่างนี้เคยเล่าให้เมียฟังบ้างหรือเปล่าครับผู้สื่อข่าวถามผมบอกเธอเหมือนกันครับเมียของผมจึงวิตกอยู่ว่าผมจะกลับไปอยู่กับเหมยฟ้าอีกครั้งแต่คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะเราทั้งสองมีลูกด้วยกันแล้วยังไงยังไงผมก็จะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเมียของผมคนนี้ตลอดไปเขากล่าวอย่างมั่นคงและยืนยันในความรักที่มีต่อเมียสาวโรงงานอยู่ที่นี่รู้สึกอึดอัดไหมครับห้องนอนก็เล็กอย่างนี้รวมทั้งกลิ่นอันไม่พึงปรารถนานี้ด้วยก้องเพชรเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าอึดอัดเอามากๆเลยแหละครับแต่จะทำยังไงได้ในเมื่อเราเป็นอย่างนี้แล้วเราต้องทนอยู่ในสภาพอย่างนี้จนกว่ามันจะดีขึ้นเลยครับถึงจะได้ขยับขยายไปหาที่อยู่ใหม่บางครั้งผมได้ยินเพลงเก่าๆของผมก็ยังมีความรู้สึกว่าผมจะต้องกลับมาดังอีกครั้งนั่นมันเป็นเพียงความรู้สึกนะครับเพราะตอนนี้คุณพรชัยสิทธิสัมพันธ์ได้ให้ผมอัดเทปเพลงขึ้นมาใหม่ชุดหนึ่งคือชุดลืมคำสัญญาหากบุญและวาสนาของผมยังมีก็คงฟื้นตัวได้ความหวังของผมก็อยู่ที่เพลงชุดนี้แหละครับและผมก็หวังจากแฟนๆเพลงเป็นครั้งสุดท้ายที่จะช่วยให้ผมได้เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งช่วยกันสนับสนุนก้องเพชรแก่นนครคนนี้บ้างนะครับแต่เป็นที่น่าเสียดายและน่าเศร้าใจยิ่งหลังจากเขาให้สัมภาษณ์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เวลาผ่านมาอีกเพียงหกปีก็มีรายงานข่าวว่าก้องเพชรแก่นนครอดีตนักร้องดังซึ่งอาศัยอยู่บ้านพักกับภรรยาแถวแถวทุ่งสีกันดอนเมืองโดยเปิดร้านขายของชำและอาหารตามสั่งได้เกิดช็อกหมดสติล้มในห้องน้ำญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลแต่หมอก็ช่วยไม่ทันก้องเพชรแก่นนครเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในวัยเพียง สี่สิบสี่ ปี ปิดตำนานปองปรีดาสองท่ามกลางความเศร้าอาลัยของญาติมิตรและแฟนเพลงที่ทราบข่าวแฟนเพลงคนไหนคิดถึงก้องเพชรแก่นนครก็เปิดไปฟังเพลงของเขาที่มีอยู่มากมายใน YouTube และยังคงเป็นอมตะได้เลยนะครับ
หอมเอ่ยหอมดอก คำใต้ ภูพาน สูงตระหง่านเอื้อมฟ้า ใจนางเหมือนทางเกวียนชอบหมุนเวียนวันละหมื่นหน